เขาบอกว่าเรือลำหนึ่งนะครับตรวจหาฝูงปลาด้วยโซน่านะครับโดยส่งคลื่นดลเนี่ยคลื่นดลคลื่นดลคืออะไรคลื่นดลก็คือคลื่นแค่1หรือ2ลูก แค่นั้นเขาเรียกว่าคลื่นดลนะครับ ถ้าคลื่นมันเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นคลื่นต่อเนื่องนะครับลักษณะเขาส่งคลื่นดลไปก็คืออาจจะส่งลูกเดียวไปปึ๊บวิ่งไปชนแล้วก็เด้งกลับมาแล้วก็ใช้เครื่องรับโอเคนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่านี่คือเรือสมมุติว่านี่คือเรือนะครับ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าส่งคลื่นความถี่สูงลงในน้ำทะเลถ้าฝูงปลาอยู่ห่างจาก เครื่องกำเนิดไปทางหัวเรือแสดงว่าไปทางนี้นะครับ120เมตร120เมตร ทางหัวเรือนะอันนี้เป็นน้ำนะครับอันนี้เป็นน้ำ และอยู่ลึก จากอะไรครับอยู่ลึกจากผิวน้ำนี่เห็นไหมครับอยู่ลึกจากผิวน้ำเป็นระยะ90เมตร อยู่ลึกลงมาแบบนี้นะครับ ปั๊บนี่90เมตร มันเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดเจ้าพีทาโกรัสนั่นเอง นะครับแสดงว่าเวลาส่งขึ้นเขาก็ส่งแบบนี้ฟืบมาทางนี้ ส่งขึ้นมาทางนี้นะครับ ไม่งงนะ
ได้ค่ะ
แล้วคลื่นเนี้ยมันก็จะสะท้อนกลับไปยังเครื่องกำเนิด ทันไหมครับ
ทันค่ะ
ทีนี้คำถามก็คือ ตำแหน่งเนี้ย ยาวเท่าไหร่ ถ้าเราหาตำแหน่งนี้ได้การคำนวณขั้นต่อไปก็จะง่ายขึ้น คุณไหมอัตราส่วนนี้
คุณค่ะ
<laughs> เอาหา x หายังไง <laughs> ด้านนี้คือด้านที่ยาวที่สุด นะครับ เขาบอกว่าถ้ายาวที่สุด กำลังสองจะเท่ากับด้านที่เหลือกำลังสองมาบวกกัน ทันไหมครับพีทาโกรัส แต่ถ้าหนูดูโอ้โหตัวเลขค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเราดูเห็นไหมครับอัตราส่วนคือ3 4 5เห็นไหมครับตรงนี้3ตรงนี้4ตรงนี้5มันเอาเลขอะไรมาคูณครับถึงได้90มันเอาเลข30มาคูณ ตรงนี้ก็เอาเลข30มาคูณก็เลยได้4ก็เลยได้120แสดงว่าตำแหน่งนี้ถ้าเอาเลข30มาคูณแสดงว่า x ก็ต้องยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ150เมตร ทันไหม
ทันค่ะ
บางคนบอกว่าถ้าหนูจำแบบนี้ไม่ได้ต้องทำยังไงก็ไม่ยากครับก็ต้องเอา120มายกกำลังสองให้เสร็จมาบวกกับ90กำลังสองแล้วถอด square root ก็อาจจะเสียเวลาเข้าไปอีก โอเคไหมครับ
ค่ะ
โอเค ตรงนี้ผมขอลบนะ สรุปว่าเรารู้แล้วนะว่าความยาวทั้งหมด150
ค่ะ
150ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากส่งคลื่นโดนเป็นเวลานานเท่าไหร่ จึงจะได้รับการสะท้อนกลับมาเห็นไหมครับนี่จึงจะได้รับคลื่นสะท้อนกลับมา แสดงว่า มันส่งมาอย่างนี้นะหนูนะส่งมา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  เจอ วัตถุชิ้นนี้แล้วก็สะท้อนกลับสะท้อนกลับสะท้อนกลับ คำถามผมก็คือว่า ระยะทางใช้เท่าไหร่300ครับ
อ๋อเพราะว่าสะท้อน
มันต้องมาปึ๊บ150แล้วก็ย้อนกลับไปเห็นไหมครับเขาบอกว่า เป็นเวลานานเท่าใดจึงจะได้รับคลื่นสะท้อนกลับมา แสดงว่าระยะทางที่เรามาคำนวณต้องเป็น300ถ้าหนูเอา150หนูก็จะมีคำตอบ แต่มันผิดไง ทีนี้ความเร็วได้หรือยังความเร็วโจทย์ให้มาหรือยังครับ ความเร็วโจทย์มาให้แล้ว
1,500ค่ะ
ใช่แสดงว่าใช้สูตรอะไรครับ
S เท่ากับ VT
S เท่ากับ ถูกต้อง คำนวณมาครับ
0.2ค่ะ
ตอบ 0.2 ถูกต้องครับ มีตรงไหนสงสัยไหมข้อนี้
ไม่มีค่ะ
โอเคครับผ่านไป